ด้วยวิสัยทัศน์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่
ยกระดับคุณภาพชีวิต เศรษฐกิจมั่นคง สังคมสิ่งแวดล้อมยั่งยืน บริการสาธารณะที่ได้มาตรฐาน
ในความแตกต่างทั้งบริบทของพื้นที่ สังคม รายได้ นับเป็นข้อจำกัดที่ส่งผลให้เกิดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ โดยสำนักการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ตระหนักในปัญหาดังกล่าว และพร้อมเติมเต็มเพื่อให้เกิดความเสมอภาค เพราะเชื่อมั่นว่าการศึกษาพัฒนาคน และคนคือผู้ที่จะพัฒนาชาติบ้านเมืองต่อไป ดังนั้นทรัพยากรทางการศึกษาทั้งบุคคล เงิน วัสดุสิ่งของ และการจัดการ ล้วนเป็นกลไกสำคัญที่จะขับเคลื่อนให้การศึกษาเดินทางถึงเป้าหมาย
ในด้านการศึกษาเราใช้นโยบายลูกคุณเราดูแล ลูกเราต้องเท่ากัน และนโยบายการศึกษาระดับโลกใกล้บ้านค่ะ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำและสร้างความเสมอภาคในระบบการศึกษาที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของอบจ.เชียงใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการสนับสนุนเด็กเยาวชนที่มีฐานะยากจนด้อยโอกาสได้มีโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม
ทั้งนี้ สำนักการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ยังได้กำหนดนโยบายจัดการด้านการศึกษา ประกอบด้วยสาระสำคัญคือ ส่งเสริมให้มีวิทยาลัยการอาชีพ เพื่อเป็นทางเลือกของเยาวชน ได้ศึกษาและทำในสิ่งที่ชอบ ให้เป็นอาชีพ สนับสนุนเด็กไทย สี่ ภาษา ทั้งไทย อังกฤษ จีน และคอมพิวเตอร์ สร้างศูนย์กลางเรียนรู้ระดับจังหวัด และแหล่งเรียนรู้ออนไลน์ถึงบ้าน มีการจัดตั้งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอัจฉริยะ ตลอดจนส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพ ให้ประชาชนทุกช่วงวัยของจังหวัดเชียงใหม่ โดยเฉพาะผู้ยากจนและผู้ด้อยโอกาสได้เข้าถึง
ทุนการศึกษาเนี่ยเรามองว่า ประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่ทุกคนตั้งแต่ระดับอนุบาล จนถึงมหาวิทยาลัยมีสิทธิ์ที่จะรับทุนการศึกษา ซึ่งเราแบ่งออกเป็นสองอย่างก็คือทุนการศึกษาสำหรับผู้ที่จะไปเรียนต่อในระดับอุดมศึกษา และทุนช่วยเหลือหมายถึงเด็กระดับอนุบาล ประถมศึกษา มัธยมศึกษา แล้วก็ปวช ปวส เราก็อ้างอิงถึงระเบียบว่าด้วยกระทรวงมหาดไทย ระเบียบของพช เอามาดูแล้วแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาทำงาน บอร์ดแรกก็คือภายในองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพื่อคัดกรองว่าเราสามารถที่ดำเนินการตามระเบียบได้ไหม อันที่สองคือการออกประกาศเพื่อให้ประชาชนสร้างการรับรู้แล้วก็สมัครเข้ามา ขอนำเรียนว่าเราได้ถกเถียงกัน เยอะมาก คณะกรรมการเนี่ยมาจากผู้ทรงคุณวุฒิสามคน กระทรวงมหาดไทย กระทรวงพม กระทรวงศึกษาว่าเราจะให้ทุนช่วยเหลืออย่างไร เราก็ต้องดูว่าการรับรองจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คือนายกอบต.เทศบาลต้องมี การรับรองจากกำนันผู้ใหญ่บ้านต้องมี การรับรองจากสถานศึกษาต้องมี เราเก็บข้อมูลตัวนี้แล้วแล้วเนี่ยเราก็ได้เชิญชวนให้กับทางสถานศึกษาเป็นอำเภอ อบต.เทศบาลในจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งกระบวนการคัดกรองเนี่ยเราก็จะแต่งตั้งคณะกรรมการในการคัดกรองว่าเด็กๆที่เสนอมาเนี่ยเอกสารครบถ้วนไหม มีการสัมภาษณ์ มีการไปพบปะเยี่ยมเยียนที่บ้าน หลังจากได้ทุนแล้วเด็กเอาไปใช้จ่ายยังไง มี feedback กลับมาเหมือนกับบทสุดท้ายก็คือความสุขของท้องถิ่นของเด็กนักเรียน
ทีนี้ในขั้นตอนของการพิจารณาในแต่ละรอบนะครับ เราจะดูขั้นตอนจากใบสมัครก่อน ซึ่งมีระเบียบของอบจ.ชัดเจนในเรื่องของการตรวจสอบย้อนกลับคุณสมบัติถูกต้องหรือเปล่านะครับ สองพัน รายเราคัดเหลือ หนึ่งพัน เพราะฉะนั้นเกณฑ์การคัดเนี่ยครับเราต้อง หนึ่ง มีความเป็นธรรม สอง เราต้องให้ผู้ที่มีความจำเป็นเดือดร้อนก่อน เพราะฉะนั้นเกณฑ์การพิจารณานอกจากความถูกต้องการตรวจสอบรับรองจากทางโรงเรียน ความจำเป็นของผู้ปกครองที่ลำบากจริงๆ เราต้องยอมรับนะครับ เพราะฉะนั้นคณะกรรมการพิจารณาเราเห็นความสำคัญถึงความจำเป็นนะครับ เราก็ต้องใช้ความรอบคอบ ความเป็นธรรมโปร่งใส
องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดและสนับสนุนทรัพยากรเพื่อการศึกษา โดยจัดสรรงบประมาณเพื่อเป็นทุนการศึกษาสำหรับเด็กนักเรียน นักศึกษา และผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษาในโรงเรียนทุกสังกัดของจังหวัดเชียงใหม่ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นต้นมา เพื่อให้นักเรียนมีโอกาสเข้ารับการศึกษาต่อในระดับที่สูงกว่าการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในสถาบันการศึกษาต่างๆของรัฐ อีกทั้งช่วยเหลือนักเรียน ซึ่งเป็นผู้ยากจนหรือด้อยโอกาสในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ อันเป็นการส่งเสริมและสร้างโอกาสให้เยาวชนได้พัฒนาศักยภาพ ความสามารถและความเชื่อมั่น เพื่อจะได้นำความรู้ที่ได้รับไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง ครอบครัว ชุมชน และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป
ทั้งนี้ อบจ.เชียงใหม่ได้เริ่มดำเนินการภายใต้ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยทุนการศึกษาสำหรับนักศึกษาและการให้ความช่วยเหลือนักเรียนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ตั้งงบประมาณดำเนินการ ห้า ล้านบาท โดยมีผู้สมัครทั้งประเภททุนการศึกษาสำหรับนักศึกษาและเงินช่วยเหลือนักเรียนทุกระดับจำนวน สองพันสามร้อยสามสิบหก คน โดยได้มีการพิจารณาคัดเลือกเหลือจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน
เทศบาลแม่สอยมีระยะห่างค่อนข้างไกลนะครับประมาณเจ็ดสิบแปดโลครับรวมทั้งบางครอบครัวบางรายต้องอาศัยรถโดยสารลำบากในการเดินทางเราเป็นหน่วยงานบริการนะครับต้องบริการทุกเรื่องตั้งแต่รับเอกสารจนถึงรับเช็คมาจัดพิธีรับมอบทุกครั้งนะครับที่ได้รับมาแล้วก็รายงานให้อบจ.ได้ทราบว่าเทศบาลได้ทำพิธีรับมอบนะครับเห็นรอยยิ้มของเด็กแล้วก็ผู้ปกครองนะก็รู้สึกดีใจครับเนาะ
คุณพ่อแกเสียค่ะ และทีนี้คุณแม่ก็ไปมีครอบครัวใหม่เนาะก็จะเอาน้องมาดูแลค่ะ ส่วนหนึ่งเลยน่าจะเป็นทุนการศึกษาต่อค่ะ
เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ เลี้ยงด้วยตัวเองคือหย่าร้างกับพ่อน้องเขานานแล้วนะคะ โควิดเราก็มีผลกระทบเหมือนกัน คุณแม่ก็คืออาจจะซื้อรองเท้าหรือซื้อชุดนักเรียนให้น้อง
บากนักเพราะว่ามันไปเต้าลูกบ่ได้แหมเลยได้ไปนอนเนี่ยนะเกิดประโยชน์นักกะซื้อรองเท้า แม่มันก็เพิ่งเอาไปโรงเรียนนี่เนาะซื้อของกินเมื่อเช้ามันก็จะซื้อสังพ่องหัวเนาะเอามามาหมี
เอาไว้ใช้ปีหน้าครับเอาไปซื้ออุปกรณ์การเรียนพวกกระโปรงกระเป๋าครับแบ่งเบาภาระพ่อแม่ครับ
สตางค์ก็บ่ปอค่ะ เอาเก็บไว้เป็นเงินออมค่ะ ซื้อข้าวซื้อไข่ซื้อผักอะหยังมาไว้ในตู้เย็นเอาไว้ยะกินเผื่อบ่มีตังค่ะ
พ่อแม่อยู่ใกล้ๆเขตกับเชียงรายค่ะ แล้วก็มาเรียนที่แม่อายก็จะขึ้นรถรับส่งโรงเรียนก็จะใช้เงินเยอะ หนูก็รู้สึกไม่สบายใจที่แบบว่าพ่อแม่ทะเลาะกันเรื่องเงินอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ กลัวไม่ได้เรียนแบบว่าสูงๆแล้วก็ไปไม่ถึงฝันเงี้ยฝันที่อยากจะเป็นคุณครูค่ะ
พ่อแม่หย่าร้างกันครับ ตากับยายก็ส่งเล่าเรียนมาตั้งแต่ตอนเด็กมาจนถึงตอนนี้เลยครับ ช่วยทั้งเรื่องของค่ากินครับ ค่าเดินทางหนังสือเรียนประมาณนี้ครับ
น้องอีกสามคนค่ะ หนูเป็นพี่ใหญ่ก็อยากแบ่งเบาภาระที่บ้าน บางครั้งก็ออกไปทำงานช่วยค่ะ อยากเป็นสถาปนิกค่ะ อยากเอาไว้ซื้ออุปกรณ์การเรียนค่ะ เพราะว่าสีน้ำพู่กันสมุดต่างๆ ค่ะ มันต้องมูลค่ามันสูง
จริงๆอยากเป็นคุณหมอค่ะ เพราะว่าอยากช่วยเหลือคน เพราะว่าช่วงนี้ติวสอบก็ซื้อหนังสือแล้วก็อุปกรณ์การเรียนเพิ่มเติมค่ะ
เด็กที่โรงเรียนก็ส่วนใหญ่พ่อแม่แตกแยกอยู่แต่ยายที่บ้านนะครับทำให้เขาเองต้องมาอยู่ที่โรงเรียนเป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินทุนที่ได้ครั้งนี้เขาก็จะไปเข้าในระบบของธนาคารโรงเรียนเด็กทุกคนก็จะมีบัญชีของตัวเองหลังจากนั้นในการเบิกจ่ายนะครับเด็กๆเขาก็จะมาคุยกับคุณครูประจำชั้นว่าไปใช้ทำอะไรเช่นซื้ออุปกรณ์การเรียนมั่งหรือเครื่องใช้ส่วนตัวนะที่เป็นประโยชน์ต่อการเรียนการสอนของเด็กๆด้วยครับ
ปกติเนี่ยเราจะมีการบันทึกว่าในเงิน สองพัน บาทที่ได้เนาะผู้ปกครองจะเบิกไปใช้จ่ายส่วนอะไรบ้างส่วนมากผู้ปกครองก็วันนี้จะเบิกห้าร้อยบาทจะไปซื้อข้าวสารก็แจ้งมาอย่างเงี้ยค่ะโรงเรียนก็จะมีสมุดบันทึกของเด็กแล้วก็เอาไปจ่ายและบางส่วนผู้ปกครองก็จะมีส่วนเล็กน้อยที่แบบว่าขอฝากออมทรัพย์ให้น้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนใหญ่ก็คือจ่ายค่าเทอมอย่างเดียวเลยครับเพราะว่าที่บ้านไม่ได้ส่งเสียเรา ส่วนค่ากินก็หางานพาร์ทไทม์ทำครับผม
หนูก็อยู่กับตายายมาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ ในด้านของการทำงานเนี่ยคือรับจ้างทั่วไปเราไม่ได้มีงานประจำหรือว่าเป็นหลักแหล่งอะค่ะทำให้รายได้ตรงนี้มันก็ค่อนข้างน้อยค่ะ ประกอบกับที่หนูเรียนในระดับอุดมศึกษาต้องมีค่าใช้จ่ายที่มากขึ้นนะคะ เราได้รับทุนตรงนี้มาช่วยในเรื่องของค่าเทอมมันก็แบ่งเบาภาระครอบครัวไปได้เยอะเลยค่ะ
ทุกมือที่ร่วมกันส่งต่อทุนการศึกษาและความช่วยเหลือ นับเป็นการต่อทุนให้อีกหลายชีวิต มีโอกาสต่อลมหายใจอย่างมีความหวัง เพื่อจะได้ศึกษาพัฒนาตน เป็นพลเมืองที่ดีของสังคมและประเทศชาติต่อไป ด้วยความมุ่งหมาย ลดความเหลื่อมล้ำ เติมความเสมอภาค ให้เด็กๆและเยาวชน ละอ่อนเจียงใหม่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่